อันดับที่ 2 มาคินยอส กองหลังตัวกลาง กัปตันผู้ปิดทองหลังพระ มาคอส อาเวอร์ส โคเลอา ชื่อที่รู้จักในวงการ มาคินยอส เกิดวันที่ 14 พฤษภาคม ปี 1994 อายุ 31 ปี ปัจจุบันเล่นให้สโมสรฟุตบอลปารีสแซงต์แชร์แมงในลีกเอิงฝรั่งเศส และทีมชาติบราซิล มาคินยอส มีบทบาทสำคัญทั้งเกมรับและรุกของ PSG ช่วยทีมคว้าแชมป์ลีกเอิงหลายสมัย เขาอยู่กับปารีสแซงต์แชร์แมงมาอย่างยาวนาน และผ่านช่วงเวลาที่ทีมมีนักเตะซูเปอร์สตาร์ระดับโลกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นซลาตัน เนย์มาร์ คีเลียน เอ็มบัปเป้ หรือลีโอเนล เมสซี่ แต่ในขณะที่เพื่อนร่วมทีมได้รับแสงสปอตไลท์ไปเต็มๆ มาควินยอสกลับเป็นคนที่ทำงานหนักอยู่เบื้องหลังเสมอ เขาขึ้นมารับตำแหน่งกัปตันทีมต่อจากติอาโกซิลวา ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความเป็นผู้นำที่ได้รับความเคารพจากเพื่อนร่วมทีม แม้จะไม่ได้พูดจาโผงผาง แต่การกระทำความมุ่งมั่นของเขาในสนามก็ดังกว่าคำพูดใดๆ